โอ้โห สวยมากเลยค่ะ โปสเตอร์ใหม่ของ blackpink เห็นแล้วอยากจะตะโกนนะคะ มันสวยมากจริงๆค่ะ ลิซ่าเธอมีการเปลี่ยนสีผมใหม่นะคะ แล้วก็ต่อผมยาวแล้วด้วยเหมือนกัน ก็เป็นผมสีน้ำตาลอมชมพูอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ สวยมากจริงๆเลยนะคะ ดูลึกลับน่าค้นหางานดีค่ะ มีการใส่ต่างหูเก๋ๆตรงนี้ถึง สอง อันนะคะอืมเห็นแล้วนะต้องบอกว่าร้องว้าวกันเลยทีเดียวนะคะกับโปสเตอร์เซตนี้นะคะ ถูกใจมากจริงๆค่ะ มีกราฟิกกระจกแตกตรงนี้ด้วยนะคะแหมไม่อยากจะเดานะว่า concept ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นอะไรนะ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะ บางทีค่ะโปสเตอร์มาอย่างนะ เอ็ม วี ก็ไปอีกทางหนึ่งก็เป็นได้นะคะ เอาเป็นว่าก็เนี่ยค่ะ อัลบั้มชุดใหม่ของ blackpink นะคะ ชื่อว่า Born Pink ค่ะ วาย จี เขาก็คุมโทนออกมานะ เป็นสีชมพูอย่างที่เห็นนะคะ โอ้ยพี่จีซูอันนี้รูปนี้ก็สวยมากเลยนะ กร้าวใจสุดๆกันไปเลยค่ะ โรเซ่ก็ออกแนวเข้มๆนะคะ เจนนี่ก็เซ็กซี่ค่ะ ชอบทุกภาพเลยค่ะคุณผู้ชม ก็ สิบเก้า สิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะ Pre-release Single Pink Venom ค่ะ ออกมาแน่นะคะ สิบเอ็ดโมงเช้าเวลาไทยค่ะ เราจะได้เห็นนะคะ blackpink ในลุคใหม่ๆแล้วค่ะ แอดก็เอาโปสเตอร์สวยๆของพวกเธอมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า